เมื่อผมต้องเอาชีวิตรอดบนโลกที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิป ช่วยกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลย
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และตอนนี้ผมก็อยู่เกม Minecraft นะครับนี่เราก็จะมาเริ่มต้นซีรีส์ Minecraft ใหม่ของเรานั่นเองนะครับก็คือซีรีส์ที่แล้วไอ้โลกใต้ดินของเรานะก็แบบจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือจบแบบอืมจบแบบไม่เต็มใจให้มันจบนะ <laughs> ดูดูทุกคนฟังเสียงผมสิโอ้โหผมยังไม่สบายเหมือนเดิมเลยอ้อผมเซ็งมากเลยนะแบบฝุ่นฝุ่นมันเยอะแล้วค่ะนี่ผมก็จามใช่ป่ะมันจามไม่หยุดแล้วก็อ่าเรียบร้อยเลยวันต่อมาแบบเป็นไข้เฉยเลย อะไรครับเนี่ย มาแต่ก่อนอื่นเราก็มาตัดไม้กันนะฮะ ไปเลยทีดึบทีดึบซีรีส์นี้เราจะตั้งว่าอะไรดี ตั้งชื่อซีรีส์ว่าอะไรดี <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน ไปอืมโลกน้ำแข็งเราตั้งไปยังนะ อืมเหมือนมันจะมีแล้วนะ มั้งนะอ่ะเดี๋ยวผมขอสำรวจเอ่อแถวนี้ดีกว่าว่าจะมีแบบไอ้พวกสัตว์พวกอะไรแถวนี้หรือเปล่านะให้แบบพอทำอาหารได้นะเดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ต้องหาแกะ มองหาแกะก่อนเพื่ออ่าสร้างที่นอนนะ เอาไปครับที่นอนโอเค ตรงนี้เราอยู่บนส่วนของภูเขาผมจะไม่อยู่บนภูเขาแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปอยู่อ่าแบบโซนข้างล่างหรือว่าจะอยู่บนภูเขาดี แต่แบบเอาเอาที่มันใกล้ๆอ่าแม่น้ำนะเราจะได้แบบปลูกพืชได้นะ ก็ข้างล่างแล้วกันผมเห็นที่ที่มันเหมาะๆแล้วไป let's go โอ้โห มีแต่น้ำแข็ง เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะแกะหรือหมีเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ <laughs> ฮ่าฮ่าตึ๊บจะหาทางลงก่อน เพราะว่าเราเราจะไม่อยู่ข้างบนนะ เพราะพออยู่ข้างบนแล้ว เราจะทำฟาร์มทำอะไรก็แบบเออมันลำบากว่ะเดี๋ยวขอไปดูตรงนั้นก่อน เหมือนจะเป็นหมีปะไป เออผมเคยผมเคยโดนแบบน้ำแข็งดูดแล้วก็ตุยไปด้วยนะ <laughs> เอ้ยน้องแกว่ะ ครบเลย แก้วนี่จัดการน้องก่อนเลยขอขนแกะหน่อยนะนี่ <laughs> อุ้ยพอดีเลย ตามที่ต้องการ <laughs> ฮ่าฮ่าไปจัดการรีบตุยซะข้างบนตัวหนึ่งอู้โคตรโชคดีเลยนะเนี่ย เพราะว่าบางทีกว่าจะหาน้องแกะเจอนะแบบเออต้องใช้เวลานานมากเลยอ่ะตอนนี้ผมเริ่มจะหิวแล้วแต่เราเดินสำรวจไปทางนี้ก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อืม โอเค อ่า เราจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าแบบเออลงมาแล้วก็แบบ ขุดน้ำแข็งตัวนี้ก็จะเป็นน้ำ อ่ะ เป็นน้ำไงให้เราให้เราตัก พอตักทำฟาร์ม พืชอะไรประมาณนี้ นี่ อืม จึ๊บ จึ๊บ โอเค ไป ขึ้นไป เราจะซ้ำอ่ะ <laughs> ซ้ำอะไรล่ะ เราจะทำบ้าน สร้างบ้านอยู่ตรงนี้ อืม เยี่ยม ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมจะทำ เป็นบ้านในอุโมงค์เรียกว่าในโพรง โพรงดินนี่แหละ ไป เฮ้ย เราเคย เราเคยสร้างบ้าน สร้างบ้านในโพรงดินมาแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะทำบ้านเล็กๆนะ เราจะไม่ทำบ้านใหญ่นะ ไป นี่ ไปแล้วก็ขุดเข้าไป ตึ๊บตึ๊บ เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งภายใน อ่ะ เฮ้ย มีแต่ดินว่ะ ต้องการหินด่วนๆเลย เฮ้ย มันจะมีหินให้ไหมเนี่ย เฮ้ย มีแต่ดินล้วนๆ อ่ะ เจอหินละ อ๋อ มีฐานให้ด้วย เยี่ยม เดี๋ยวขอครับ ขอครับก่อนเลยละกัน เอาโต๊ะครับ เอาไม้มา ไม้แปรรูปมา โต๊ะครับ ไป แล้วก็วางจึ๊บ จากนั้นก็ เอามานี่ เอามาให้หมด นี่ เดี๋ยวขอทำสติ๊กก่อน สติ๊กแล้วก็ คา pickaxe เดี๋ยวเราจะขุดหินกันนะ นี่เดี๋ยว ปลูกดอกไม้หน่อย นี่ ขุดเลยฮะ อันนี้เราจะต้องเอามาทำเตาเผา ฮ่าฮ่า อันนี้เราก็ขุดลงไป ขุดฐาน ขุดฐาน จึ๊บ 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 เฮ้ย โอ้โห ได้ขุดใหม่เลย ขุด อื้อหือ ช้ามาก รู้สึกว่าช้าโคตรๆเลย เพราะว่า pickaxe ไม้เนี่ย ไม่เป็นไร อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ ขอ craft pickaxe หินก่อน <laughs> รู้สึกว่ามัน ช้าเกิน ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย เอ้ยไป อ่ะ ดีขึ้นมาหน่อย โอเคเลย เฮ้ย ผมว่าผมไม่เอาบ้านตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านเล็กๆอยู่ข้างนอกนะ เอาแบบบ้านง่ายๆ <laughs> ไม่ต้องหรูมาก นี่ เพราะว่าที่ผ่านมาแบบสร้างบ้านใหญ่ๆก็แบบ โหมด hardcore เนาะ สร้างบ้านใหญ่ไปมันก็เหมือนเดิมอะ <laughs> นี่แต่เราก็ขุดหินไว้ทำเตาเผากัน ต้องใช้เยอะหน่อย นี่ ขุดไปอีก ขุดไป เนี่ยเราขุดเผื่อไปทำอาวุธด้วย นี่ ขุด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  โอ้ มันมีทางขึ้น จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค ยะ จึ๊บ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  ขุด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  เริ่มมืดยัง ยังไม่มืดเดี๋ยวเราไปหาทำเล ทำเลใหม่ดีกว่า อันนี้ก็ มานี่โต๊ะคราฟมานี่ ไป เราจะอาศัยอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำนี่ โอ้ยเจ็บ วิ่งเลย ถือว่าวิ่งได้ช้า แต่เราต้องหาของกินเฮ้ย เราสร้างตัวนี้เป็นบ้านดีปะ เดี๋ยวขอสำรวจหน่อย ตรงนั้นเป็นเหมืองหรือเปล่าโอ้เป็นแม่น้ำ อุ้ย เฮ้ยตรงนี้ดีเลยเนี่ยตรงนี้เหมาะกับสร้างบ้านเลยนะ เดี๋ยวเราก็ตัดไม้โอเค เราทำบ้านหลังเล็กๆผมขอครับต่อพอก่อน นี่ แล้วก็เอาเนื้อเข้าไปแล้วก็ อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาตัดไม้รอ ฮึ่ม เฮ้ยเราเราสร้างบ้านแบบสี่คูณสี่ป่ะแบบไอ้เล็กๆไปเลย เฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้แล้ว monster monster มาเห็นเรามันก็จะแบบ เออเราก็จะซวยดีเราเราจะนอนไม่ได้ สี่คูณเอ้ยสี่คูณสี่ก็ใหญ่อยู่นี่หว่าสอง ในความคิดผมผมจะพูดว่าสองคูณสองแต่พูดสี่คูณสี่เฉยเลย <laughs> เอ้ยเอาขนาดสามคูณสามดีป่ะ อืมน่าจะดีน่าจะดี ไป เอ้ย ตัดไม้ตัดไม้ ขอกินเนื้อสักหน่อยก่อนเพราะว่าเริ่มหิวแล้ว อ่ะงำงำงำ เอ้ยโอ้โอเค เฮ้ย รู้สึกว่าจะเริ่มมืดแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เรายังไม่ได้ครับเตียงนอนเลย ยังไม่ได้สร้างบ้านด้วย ไป เดี๋ยวตัดต้นนี้เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านแล้วก็คราฟเตียงนอนนะ เดี๋ยวผมจะออกแบบบ้านแบบที่แบบเฮ้ยมันอยู่ในหัวผมแบบง่ายๆง่ายๆฮ่าฮ่า ตรงนี้ โอเค ได้เนื้อมาแล้ว ก็ ขอปลูก ปลูกต้นไม้หน่อย แล้วก็ อ่ะ ครับ ไม้มีแล้ว จึ๊บ เดี๋ยวเดินมา ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็เข้าบ้าน โอเค เดี๋ยวเอาไว้ทางนี้ จึ๊บ จึ๊บ อ่า อันนี้จะเป็นเสาบ้าน หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวครับเตียงนอนไว้ก่อนเลย ผมคิดว่ามันจำเป็นแน่นอน <laughs> ณ ตอนนี้ ไป จึ๊บ มา พร้อมนอน <laughs> อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะล้อม อ่า ปิดบ้าน จึ๊บ ปึ๊บ อืม โอเค กำลังดี ตัวนี้แล้วก็ขุดทิ้งไป ทุบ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  โอเค เดี๋ยวผมก็เคลียร์ดินตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็เป็นบ้านง่ายๆ จึ๊บ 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 โอ้ เริ่มมืดละ นอนเลยละกัน ฮู้ฮู้ เป็นไงล่ะ ซอมบี้ทำอะไรไม่ได้ โอ้ เช้าแล้วเหรอเนี่ย ตรงนี้ก็ จึ๊บ สร้างบ้านต่อ อ่า เดี๋ยวผมก็ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค บ้าน สี่คูณสี่ อุ้ย น้ำ นี่ จึ๊บ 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 โอ้ ได้อยู่ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ นี่ ทำพื้น ทำพื้นให้เรียบ จึ๊บ โอเค อืม บ้านสวยจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะ คราฟบันไดเดี๋ยว ระวางอุปกรณ์โต๊ะคราฟอะไรเราก่อน นี่ โต๊ะคราฟมา อ่ะ ประหยัดพื้นที่หน่อย แล้วข้างบนเดี๋ยวผมจะทำเป็น อ่า เป็นหลังคาที่แบบ เอ้ย มันยื่นยื่นออกมา นี่ คงเฟี้ยวน่าดู เดี๋ยวเราก็ ตรงนี้แล้วก็ ปิดไปก่อน ปิดไป ปิดหน้าบ้านเรา ไอ้บ้านเราสองประตูด้วยนะ ฮิฮิ นี่ขุดไปก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บปูพื้นไม้ บ้านต้องเป็นพื้นไม้ด้วย อ๋อ จึ๊บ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  โอ้ ไม้จะเริ่มหมดแล้วเดี๋ยวขอเอ้ย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะคราฟขวานแล้วก็ไปตัดเออโอ้ยเซ็งเลย อ่ะมา เอาขวานมา รู้สึกว่าแหลกๆหน่อยนะ <laughs> นี่เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เตียงนอน อ่ะมุมนี้ ไปไปตัดไม้ก่อน จึ๊บจึ๊บ เฮ้ยรู้สึกว่าสัตว์แถวนี้ไม่ค่อยมีเลยนะ โอ้ยไม่ไม่อุดมสมบูรณ์เลยว่ะ มีแต่ต้นไม้ พวกสัตว์เนี่ยไม่มีเลยแล้วเราจะหาอะไรกินเนี่ย เดี๋ยวต้องออกสำรวจหาอาหารด้วย มา จึ๊บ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  นี่ อ่า อันนี้ก็ตัดต้นไม้ต่อ ตัดไป จึ๊บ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  เฮ้ยเอ๊บโอเค let's go บ้านเราก็จะเป็นบันได บันไดล้อมอืมไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าเป็น โอเค คิดออกแล้วว่าจะทำไงต่อ ครับแล้วก็ นี่ครับมาให้หมดเลย ขอเคลียร์ พื้น จึ๊บจึ๊บ นี่ จึ๊บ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  โอเคเดี๋ยวขาประตูก่อน ประตูประตู โอ้โหครับทีได้สามบาท เอามาทำอะไรเยอะแยะ <laughs> สองบาทก็เหลือๆแล้วเนี่ย อ่า โอ้ว้าวข้างบนเรานี้ก็อ่ะคาบันไดมาก่อน นี้เราใช้แค่ไม้ไม้นี่อะอู้ ได้ยินเสียงซอมบี้ เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ จึ๊บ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  อ่ายี่สิบสี่อันก็ คิดว่าน่าจะพอ นี่นี่นี่ นี่ ก็วางล้อมเลย จึ๊บ เฮ้ย โอเค โอเค ดีนะมันวางถูกที่ <laughs> จึ๊บ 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 เฮ้ย ไม่ใช่ อ่า อ้าวหมดแล้ว ครับก่อน จึ๊บ ยี่สิบอันเลยนะ นี่ก็มานี่ มานี่ โอ้ว้าว ข้างบนแล้วก็ ปิดด้วยบล็อกไม้ จึ๊บ จึ๊บ มันจะแคบเกินไปเป้า ไป ไม่แคบหรอกมั้ง ก็ได้อยู่ จึ๊บ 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 โอ้ไม้เหลือพอดีเลย โห เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในซิ โอเค เดี๋ยวเราจะครับ ทอช ทอช นี่สี่มุม สี่มุมห้อง อ๋อ ครับมาอีกก่อน ครับ ทอช จึ๊บ แล้วก็ นี่ไปติดหน้าบ้านด้วย นี่ แล้วก็มุมนี้ด้วย เอ้ย มุมนี้เพราะว่าแบบกันซอมบี้ไง นี่ โอเค แล้วก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว อี พี นี้ก็สั้นๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ คลิปไหนก็อย่าลืมที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละ บุยบุย
But that's alright. Hush.